ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
Thank you
ว้าวสวยมากสวยมาก
สวยมาก
<laughs> ขอบคุณค่ะ
คุณยา
ว้าว thank you. Oh, very Thai dress very beautiful. What
Thank you
color color very beautiful.
Thank you
I like, yeah, their color I like it.
Thank you
<laughs> Thank you ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณกินข้าวยังเนี่ยกินข้าวยังเออกินข้าวยัง
อ่า yes อ่า yeah yeah อ่าอ่ากินกินกิน
เดี๋ยว กินกินโอ เค
You you eating?
เอออยู่วิงยัง
Yeah.
ครับ
อ๋อพระเจ้า
ครับ
เก่งมากมากขอบคุณค่ะ
อ่าเก่งมากครับ
<laughs>
สู้ๆนะครับสู้ๆสู้
สู้ๆนะคะสู้ๆนะคะ
ๆครับมาแน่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 น่ะขอบคุณทุกคนนะครับ
Thank you นะคะค่ะค่ะอ่ะหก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 
นะ ขอบคุณครับอ่ะขนมอ่ะอ่ะอ่ะหกหมด
โอ้คือสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
Thank you ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณค่ะ Thank you 감사합니다. 감사합니다. Thank you.
อย่าติดคอนะลูก
Same.
Thank you ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ Thank you ลูก
Max!
ขอบคุณครับ
Max!
ขอบคุณครับ
어딨어, 맥스?
ขอบคุณทุกคนนะครับ
맥 스!
ขอให้รวยๆปังๆกันไปเลยนะลูกนะทุกๆคนครับ
뭐야,
นครใหญ่ เมืองไกล ๆต่างประจักษ์ในศักดิ์ศรีนางกำเนิดเกิดแล้วแก้วมณีประชาชีเรื่องลือระบือไป
Thank you ลูก ครับ ย่างละเนิดเกิดแล้วแก้วมณี ราที ลาลาน เออไป เนี่ยเขาเขียนว่าไง
ขอบคุณค่ะ Thank you, 인터스텔라.
เนี่ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นะ ขอบคุณน้องแม็กซ์นะครับ ขอให้มั่งมีสีสุขเจริญเจริญยิ่งยิ่งไปนะครับ ให้สี่ครั้งห้าครั้ง อืม อ้าวขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอ๋ยชุย ชายเอ๋ยร่างงามนามเพราะ
ใครให้เราโลก ขอบคุณครับ
ย่างยก
โยกใหญ่
โยกย้าย
아이비스 ขอบคุณค่ะ
ติด
จะ
ชะไม้ตา
มาไว้จะ
เฉียด
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ Thank you, thank you ทุกคน Thank you.
ขอบคุณครับ โอ้โจ
เด็กชม
โจ
ชื่นชอบพี่มา
โจ โจ
ทอ
เกีย
ค่ะขอบคุณค่ะ Thank you.
ขอบคุณครับ
นางแก้วเกิดมาช่างอาภัพตัวเป็นคนแต่หน้าเหมือนหมาเพราะสวรรค์นั้นลิขิตทำไมอัปลักษณ์ไม่ต้องตา
ขอบคุณครับ
เลยเป็นจุดอ่อนของแก้วมณีหน้ามา
อ่ามา
น่ารัก
เยอะมา เออลงไปลงไปเลย ขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณค่ะ Max Happiness T D K Big Dreams C P N T Club Gang Benz Ibis Kani Thank you, thank you ขอบคุณค่ะ
Thank you
Thank you, thank you Na Navi Navi
ขอ บคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
Navi thank you ขอบคุณค่ะ Thank you
ครับลูก
นะคะ
ครับ ข อบคุณทุกคนนะครับ
Yeah, thank you so much, thank you.
ครับ
<laughs> Oh my god. Uh, thank you ขอบคุณค่ะ Thank you ทุกคน Thank you, thank you, thank you. We win. Gigi ขอบคุณค่ะ Thank you. Funny?
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ